Sony ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง ตลอดช่วง เขาใส่มอเตอร์ เอ็กซ์ ดี Linear มาถึง สี่ ตัวด้วยกัน F กว้างได้แสงมากกว่า สองจุดแปด หลังละลาย ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ถึง หนึ่ง กิโลฮะ คนที่เป็นสาย Sony วันนี้เห็นแล้วอยากได้แน่นอน ที่อยู่ในมือผมตอนนี้ฮะคือเลนส์ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง ตลอดช่วงฮะ โอ้โห เรียกว่าฟังไม่ผิดนะ มันคือแบรนด์ Sony ฮะ วันนี้ออกมาแล้วฮะ ก่อนหน้านี้เป็น Canon นะ ออกมาตั้งแต่ต้นๆเลยฮะสำหรับ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง ตลอดช่วง เรียกว่าออกมาทับกันเป๊ะเลยฮะ แต่ว่าตัวนี้จะมีอะไรเด็ดนะ หรือว่าจะลบข้อเสียตรงไหนของ Canon ที่ออกมาก่อนกันบ้างฮะ วันนี้ไปดูกันครับ Sony ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง ตลอดช่วงฮะ ย้ำอีกครั้งว่ามันเป็น เอฟ สอง จริงๆ เป็นเลนส์ซูมที่ได้ เอฟ สอง แน่นอนว่า โอ้โห คุณสมบัติข้อดีต่างๆ ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะ แค่ดูช่วง แค่ดู F เขาเนี่ย รู้เลยว่าคุณจะได้ เอฟ สอง ที่มันแบบหลังละลาย F กว้างได้แสงมากกว่า สองจุดแปด ค่อนข้างเยอะนะ ใครที่เคยใช้เลนส์ซูมสมัยก่อนมันจะมี เอฟ สี่ ใช่ไหม แล้วก็ถัดมามันก็จะอยู่ที่ สองจุดแปด อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าหลายคนอยากได้ F ที่มันมากกว่า สองจุดแปด นะ เขาก็จะไปซื้อเลนส์ fix กันถูกไหม แต่ว่าจริงๆแล้วอะมันก็สามารถทำได้แหละ แต่เรื่องของ คุณภาพต่างๆ ขนาดเอยน้ำหนักเอยเนี่ยมันอาจจะแบบเกิน maximum เกิน optimum จุดที่มันเหมาะสมในการออกแบบมาขายพอสมควรกันเลยทีเดียวฮะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าตัวนี้ออกถัดมาจากแบรนด์ Canon นะ Canon ต้องบอกว่าเขาเปิดมาก่อนเลยสำหรับ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง นะ ตัวนี้แน่นอนว่าคนที่เป็นสาย Sony วันนี้เห็นแล้วอยากได้แน่นอน แต่ว่าบางคนก็ลังเลอยู่กับตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ ที่เป็น สองจุดแปด เป็นตัว สาม กษัตริย์ในซีรีส์ สองจุดแปด ของเขานะ ต้องถามว่าคุณภาพต่างกันมากน้อยเพียงใดฮะ เราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยมาดูโครงสร้างเลนส์ของเลนส์ตัวนี้ฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดๆ เรียกว่าเป็นตัวที่เขาบรรจงใส่คุณภาพมาแบบเต็มแม็กในเลนส์ซูมนะ แน่นอนว่าอยากเอาไปกระทบ อยากเอาไปสู้กับตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง เท่ากันเป๊ะของ Canon นะ แต่ว่าทำน้ำหนักเบาลงมา ทีนี้มาดูโครงสร้างข้างในว่ามีทีเด็ดอะไรกันบ้างนะ เริ่มที่ชิ้นหน้าสุดเลยข้างหน้าชิ้นใหญ่ๆเลยนะ มันคือเลนส์ อี ดี ฮะ มี อี ดี อย่างเดียว หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ยังมีที่เป็นแบบ Super อี ดี เพื่อแก้ความคลาดสีแบบซีเรียสจริงจังเนี่ย อีก สาม ชิ้นข้างในตรงกลางนะ ก็ถือว่าเออ อี ดี อย่างเดียวเนี่ย ใส่ไปแล้วนะ ประมาณ สี่ ชิ้นด้วยกันนะ ทั้ง อี ดี ธรรมดา ทั้ง Super อี ดี อันนี้แก้ความคลาดสีเดี๋ยวไปดู Chromatic Aberration กันว่า เฮ้ย มันแก้มาแล้วจะดีไหมสำหรับเลนส์ซูมตัวนี้นะ ส่วนถัดมาคือ Aspherical ฮะ ดูสีม่วงฮะ ก็ใส่มา สาม ชิ้นเหมือนกัน แล้วก็กระจายกันอยู่นะ อันนี้แก้ความคลาดทรงกลม แล้วก็จะมี Extreme Aspherical Sony เขาจะมี Aspherical แล้วก็ Extreme Aspherical ฮะ ส่วน Extreme Aspherical ใส่มาอีกเหมือนกัน สาม ชิ้นนะ แล้วก็เป็นเลนส์เว้าหมดเลยนะ ส่วน Aspherical เฉยๆเนี่ยเขาจะใส่อยู่บนเลนส์นูนนะ ก็ถือว่าเว้าสามนูนสามใส่มาแบบแก้ความคลาดสุดๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูว่าแบบเฮ้ยตรงมุมแล้วเนี่ยมันยังจะคมไหมมันยังจะ detail กำลังแยกมันจะยังได้ไหมนะ แต่เท่าที่ดูโครงสร้างเนี่ยถือว่าทั้ง อี ดี แล้วก็ Aspherical อ่ะใส่มาเยอะมากๆ เยอะแบบพิเศษสุดๆครับ ต่อไปมาดู เอ็ม ที เอฟ กราฟกันฮะ ก็เทียบกันไปเลยนะสำหรับ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ที่ เอฟ สอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ ที่ เอฟ สองจุดแปด แน่นอน สองจุดแปด มันตรงที่เปิดหมดนะ ในกราฟด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นกราฟที่เปิด F กว้างสุดไว้ก่อนนะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นกราฟที่เปิด เอฟ แปด นะ ส่วนกราฟบนจะเป็นช่วง Y สองกราฟล่างจะเป็นช่วง tele นั่นเองนะ พอเทียบกันแบบนี้แน่นอนว่า สองจุดแปด เนี่ยมันได้เปรียบนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เปรียบเสียเปรียบกันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ อย่างที่เห็นเลยฮะ กราฟแรกเลยซ้ายบนเทียบกันระหว่าง ยี่สิบแปด ด้านซ้ายแล้วก็ ยี่สิบสี่ ด้านขวาเนี่ย กำลังแยกฮะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันต่างกันชัดเจนนะ ตัว ยี่สิบสี่ เนี่ยมันจะมีตัวที่แบบว่ากระดกขึ้นมาคงไปถึงข้างหลังเลยสำหรับเส้นสีฟ้าที่เป็นเส้นหนาทึบของเขานั่นเองนะ ส่วนตัว ยี่สิบแปด เนี่ยมันจะตกลงมาเห็นไหมค่อนข้างแบบตกลงมาเลย แล้วก็มีส่วนที่มาตัดกันด้วยอะไรเงี้ยแน่นอนว่าคุณภาพตรงนี้ที่เขาบอกใน เอ็ม ที เอฟ Graph เนี่ยตัว ยี่สิบแปด มันอาจจะไม่ได้ดีกว่าตัว ยี่สิบสี่ ในตอนที่เราเปิด F หมดนะ ในวงเล็บเหมือนกันอย่างที่บอกว่า เอฟ สอง กับ สองจุดแปด เทียบกันนะในตรงนี้ครับ แต่พอด้านขวาบนเป็นช่วง Y ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบสี่ เทียบกัน แต่ว่าเปิด เอฟ แปด เท่ากัน อ่า ก็ถือว่าด้านซ้ายกู้ศักดิ์ศรีกลับมาสำหรับ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ พอเปิด เอฟ แปด แล้วเนี่ยแน่นอน โอ้โห ทั้ง contrast ทั้งกำลังแยกมันดีกว่า แล้วก็ส่วนที่ตกลงมาของเส้นที่เป็นเส้นประเส้นสีฟ้าเนี่ยก็ถือว่าตกน้อยกว่า อ่า พอเปิด เอฟ แปด วัดกันแล้วคุณภาพเต็มๆแล้วเนี่ย ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ก็ถือว่าดีกว่านั่นเองครับ ถัดมาช่วง เจ็ดสิบ อ่า ทีนี้ช่วงเท่ากันละ คือ เจ็ดสิบ เท่ากันทั้งคู่ แต่ F ก็ยังไม่เท่ากัน ด้านซ้ายก็ เอฟ สอง นะ แล้วก็ด้านขวาเป็น สองจุดแปด นะ พอเทียบกันออกมา ผลปรากฏว่า contrast ด้านซ้ายดีมากๆ ด้านขวายังสู้ไม่ค่อยได้ แต่ว่ากำลังแยกล่ะเป็นอย่างไรนะ เขาบอกว่ากำลังแยกของตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เนี่ยในช่วง เจ็ดสิบ แล้วก็เปิด เอฟ สอง เนี่ยยังดีกว่า เจ็ดสิบ ของตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ ที่เปิด สองจุดแปด โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน แม้กระทั่งว่าเปิด สอง แล้วเนี่ย เฮ้ย มันยังสู้ได้เลยเหรอ เดี๋ยวลองไปดู test chart กันตอนที่เราถ่ายออกมาว่าเป็นอย่างไรนะ แต่เท่าที่ดู เอ็ม ที เอฟ กราฟเนี่ย เขาบอกว่าตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ สู้ไม่ได้ อ่า แล้วก็ด้านขวาล่างจะเป็นการเปิด เอฟ แปด เท่ากันแล้ว แล้วก็ช่วง เจ็ดสิบ ก็เท่ากันด้วย วัดกันไปเลย ปรากฏว่าด้านซ้ายนะ แล้วก็ด้านขวาด้วยเนี่ย contrast ก่อนอื่นเลยมันดีแบบชนเพดานอะแทบจะร้อยทั้งคู่เลยคือ contrast ดีอยู่แล้วไม่น่าจะตกอะไรมากมายนะ แต่ว่าเราจะพยายามวัดกันแบบขอบภาพสุดๆเลยว่าเฮ้ยมันจะต่างมากน้อยเพียงใดนะ แล้วก็กำลังแยกก็ถือว่าเอาจริงๆสูสีก็อาจจะต่างกันเล็กๆน้อยๆแหละในส่วนของรายละเอียดแต่ว่าดีทั้งคู่อ่ายกเว้นถ้าคุณไปวัดตรงมุมอะไรสุดๆจริงๆเนี่ยอาจจะมีความต่าง ในที่เนี่ยเขายังให้ตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ ดีกว่าในส่วนของ เอ็ม ที เอฟ นะ ผมว่ามันมันค่อยๆตกนะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันดูแบบกราฟหนึ่งเนี่ยไม่ตกเลยจนแบบหูไปตกไปปลายแต่อีกกราฟหนึ่งก็ตกแต่แรกเลย แล้วก็ตกค่อนข้างเร็วกว่าด้วย ทีเนี้ยต้องไปวัดกันที่ test chart ที่เราถ่ายจริงแล้วว่าจะเป็นอย่างไรครับ ทีนี้มาดู test chart กันบ้างฮะ โดยเลนส์ที่ผมนำมาเปรียบเทียบวันนี้แน่นอนว่ามันเป็นอีกช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงสำคัญ แล้วก็เป็นตัวขายของ Sony เลยฮะ นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด นั่นเองนะ F อาจจะไม่เท่ากันฮะ ทีนี้อยากให้ดู Quality จะได้ประกอบการตัดสินใจซื้อนะว่าตัวไหนดีกว่ากันกันแน่ฮะ เริ่มที่ช่วง Wide ก่อนเลยนะ ภาพซ้ายคือ ยี่สิบแปด ฮะ เปิด ยี่สิบแปด มิล เอฟ สอง นะ ส่วนด้านขวาเนี่ยผมใช้ ยี่สิบสี่ เอฟ สองจุดแปด ลองเปิดหมดดูฮะว่าต่างกันมากน้อยเพียงใดนะ เท่าที่เห็นก่อนอื่นเลยเนี่ย ปรากฏว่าตามที่ผมคาดไว้นะ ไม่ได้ผิดคาดอะไรสักเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ของ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เนี่ย สองจุดแปด มันดีกว่าตัว ยี่สิบแปด นิดหนึ่งในส่วนของกำลังแยก อ่า แต่ว่าด้วยคุณภาพของ ยี่สิบแปด เนี่ย contrast เขาจะยังดีกว่าอยู่ contrast ดีกว่า แต่กำลังแยกในส่วนของ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เนี่ย มันดีกว่า เพราะว่ากำลังแยกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่า F ด้วยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สองจุดแปด เนี่ยมันยังคุณภาพดีกว่า เอฟ สอง นะ แต่ว่าถามว่ามันต่างกันแบบเยอะไหมน่าเกลียดไหมอะไรไม่ แต่ว่า ยี่สิบสี่ ตรง สองจุดแปด ดีกว่าในส่วนของกำลังแยก แต่ contrast ย้ำอีกครั้งว่า ยี่สิบแปด เอฟ สอง ดีกว่าครับ ทีนี้เป็นช่วง Y เหมือนเดิมมา ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสี่ ของตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ นะ แต่ว่าผมลองปรับเป็น เอฟ แปด ทั้งคู่เลย แล้วพอเทียบกันทีนี้ โอ้โห ค่อนข้างชัดเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะ quality ของตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ อ่ะ มันดีกว่าแบบชัดๆเลยนะ พอเทียบ F เท่ากันที่ เอฟ แปด เท่ากันแล้วเนี่ย ปรากฏว่ากำลังแยกเอ่ย contrast เอ่ยนะ รวมถึง chromatic aberration สูสีกัน มีขอบม่วงนิดๆ นิดๆนะไม่ได้แบบเยอะมากมายจนเห็นได้ชัด แทบจะไม่เห็นด้วยซ้ำนะ แต่ว่ามีใกล้เคียงกันที่ เอฟ แปด นะ แต่ส่วนของกำลังแยกและ contrast เนี่ยถือว่า ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ทำได้แบบดีแบบเด้งขึ้นมาเลยนะ คืออันเนี้ยคือเห็นว่าต่างละตรง F เท่ากันครับ ทีนี้มาดูช่วง tele ของทั้งสองตัวกันบ้างนะ ช่วงเท่ากันคือ เจ็ดสิบ มิลเท่ากัน แต่ว่าอย่างที่บอกนะผมอยากลองเปิดโหมดดูเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ที่เรากำลังรีวิวอยู่ผมก็จะเปิด เอฟ สอง เหมือนเดิมฮะ ส่วนตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ นะ ก็ลองเปิดโหมดที่ สองจุดแปด ดู แน่นอนว่า สองจุดแปด กินไปอีกแล้วนะ แล้วก็ character เดิมกับช่วงประมาณช่วงวาย ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ของเขาเลย คือ contrast ของตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เนี่ยมันสู้ไม่ได้นะ ก็ย้ำว่า contrast ของ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ถือว่าดีมาก แต่ว่ากำลังแยกของ เอฟ สอง เนี่ยมันก็ต้องเสียไปมากกว่าตัว สองจุดแปด นะทำให้กำลังแยกในช่วง tele ตรงเนี้ยโอ้โหถือว่าต่าง แล้วก็ตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เนี่ยถือว่าดีกว่าเลยนะ ตอนที่เปิด สองจุดแปด กับ สอง นะ ย้ำว่า F มันไม่เท่ากัน เหมือนใครที่ซื้อเลนส์สองตัวนี้ไปเขาก็อยากจะเปิดหมดถูกไหมตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ พอมี เอฟ สอง ก็อยากจะเปิดหมด ตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ มี สองจุดแปด ก็อยากจะเปิดหมด ผมก็เลยลองเทียบกันในภาวะเป็นจริงตอนใช้งานนะ เปิดหมดทั้งคู่นะ ปรากฏว่า สองจุดแปด เนี่ยมันก็ยังดีกว่าในส่วนของกำลังแยกนะแต่ว่า contrast ยังสู้ไม่ได้ครับทีนี้มาดูช่วง เจ็ดสิบ นะ แต่ว่าเปิด เอฟ แปด เท่ากันดูว่าจะเป็นอย่างไรฮะ ผลคือตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ที่เรากำลังรีวิวกันอยู่มาแล้วฮะ คุณภาพในส่วนของกำลังแยก contrast อะไรมาดีเลยนะ ในขณะที่ตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ อ่ะก็ดีเหมือนกันนะ แต่จะถามว่าถ้าพูดถึงคำว่าดีกว่ากันเนี่ย ผมให้ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ดีกว่าในส่วนของ contrast กำลังแยกอย่างที่บอกว่ามันใกล้เคียงกันมากๆนะ อาจจะแบบกินกันนิดเดียวอ่ะแทบดูไม่ออกแต่ว่า contrast เนี่ยเห็นเลยว่าไอ้เส้นเล็กๆเนี่ยของตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เนี่ยมันจางกว่านิดนึงอ่าก็ถือว่าตัวเนี้ยทำ contrast ได้ดีมากนะสำหรับตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ครับ ทีนี้มาดูภาพตัวอย่างที่ถ่ายจากเลนส์ตัวนี้กันบ้างฮะสำหรับ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง นะ เริ่มที่ ยี่สิบแปด มิลนะ ภาพเนี้ยอยากให้เห็นเรื่องของ distortion ถ้าไม่ใช้ซอฟต์แวร์ช่วยเนี่ยภาพมันมี distortion เลยฮะเป็น distortion แบบป่องตรงกลางนะ ก็คือเป็นแบบ barrier นั่นเองนะ แต่ว่า Sony เนี่ยเขาก็จะมีซอฟต์แวร์ช่วยด้วยนะ ภาพนี้ลองเทียบกับภาพนี้ดูนะ พอเปิดซอฟต์แวร์ช่วยในส่วนของ distortion เนี่ยมันก็จะลดลงไปอย่างค่อนข้างเยอะเลยแทบจะไม่มีเลยนะ ตรงนี้ซอฟต์แวร์ถือว่าทำมาช่วยในส่วนของ optic ได้พอสมควรเลยครับ ภาพถัดมาฮะเป็นช่วงที่ เจ็ดสิบ มิลแล้วก็ถ่ายที่ เอฟ สอง นะแบบเปิดหมดเลยนะ อยากให้เห็นว่าถ้าเราถ่ายอะไรที่มันจ่อใกล้แบบเนี้ย depth เขาถือว่าทำมาได้แบบน่าสนใจเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ใครที่เคยใช้แบบว่า ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด นะ พอการที่มันเป็น สองจุดแปด เนี่ย depth มันจะไม่ได้ละลายหนักขนาดนี้นะแต่ว่าพอมันเป็น เอฟ สอง เนี่ยถือว่า depth นี่คือละลายได้เยอะพอสมควรเลยนะ รวมถึงการถ่าย portrait นะ ผมลองถ่ายแบบว่า ยี่สิบแปด มิล แล้วก็เปิด เอฟ สอง ดูฮะจะเห็นว่า bokeh ต่างๆเนี่ยมันแบบหูได้เยอะแบบสะใจเลยนะ ข้างหลังเนี่ยมีความละลายเลยนะ เส้นผมต่างๆนะ คิ้วต่างๆ ขนตาเนี่ยคือได้ความคมแบบเลนส์ fix เลยนะ เอาจริงๆ คือมันเป็นเลนส์ซูมที่ได้ความคมแบบเลนส์ fix เลยสำหรับช่วง ยี่สิบแปด เนี่ยตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะคมขนาดนี้ด้วยซ้ำมารวมถึง depth ที่ละลายหลังต่างๆเนาะก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะละลายได้เยอะขนาดนี้นะ แต่พอเป็น เอฟ สอง ตัวนี้เนี่ยเฮ้ยถือว่าได้เกินกว่าที่คาดพอสมควรนะ แน่นอนนะ ถ้าคุณใช้ เจ็ดสิบ มิลนะ ถอยหลังออกมาหน่อยซูมไปที่ เจ็ดสิบ เปิดโหมด เอฟ สอง นะ แน่นอนว่าได้ความละลายเยอะขึ้นไปอีกฮะส่วนความคมต่างๆนะไม่ต้องพูดถึงฮะตรงที่ เจ็ดสิบ เนี่ยมันจะได้ความคมต่างๆมากอยู่แล้วนะ แต่ว่า depth มันก็แอบจะบางไปนิดนึงเหมือนกันนะ ถ้าใครที่เออไปถ่าย portrait และอยากใช้ เจ็ดสิบ มิลแล้วเปิด เอฟ สอง เนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของ depth ให้ดีฮะบางทีเนี่ยอาจจะเข้าตาหนึ่งอีกตาหนึ่งหลุดแล้วอะไรแบบนี้เลยนะ คือ depth มันค่อนข้างบางมากๆครับ นอกจากเรื่องคุณภาพที่ว่ากันไปแล้วฮะตัวนี้ถือว่ามาดีมากๆเลยนะ ยกเว้นตรง เอฟ สอง อาจจะแบบต่ำลงมานิดนึง สู้ตัว สองจุดแปด ไม่ได้เล็กน้อยนะ แต่ถ้าวัดกันที่เนื้อเลนส์เลยคุณภาพต่างๆที่ เอฟ แปด เลยถือว่าตัวนี้กินไปนั่นเองนะ แต่ที่เหนือกว่านั้นคือเรื่องของระบบโฟกัสนั่นเองนะ อย่างที่เราเห็นเลยฮะว่าเลนส์ชิ้นใหญ่นะ กระบอกใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นมาน้ำหนักค่อนข้างเยอะต่างๆเนี่ยเขาใส่มอเตอร์ เอ็กซ์ ดี Linear มาถึง สี่ ตัวด้วยกันนะ โอ้โห ต้องบอกว่าเยอะสุดเลยมั้งตั้งแต่เคยได้ยินมาโซนี่ตัวนี้ผมว่าเยอะสุดเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยพอเป็น เอ็กซ์ ดี Linear Motor แล้วเนี่ยมันมีให้มา สอง ตัวนะ คือมันเป็นเหมือน สอง แกนด้านนี้ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยคือมา สอง กับ สอง เลยประกบกันไปเลยนะ แล้วก็ขับเคลื่อนชิ้นเลนส์ด้านในได้เร็วกว่าเดิม เพราะว่าชิ้นเลนส์มันใหญ่มันหนักมันก็ต้องการมอเตอร์ที่เยอะแล้วก็ว่องไวรวมถึงอาจจะมี สี่ ตัวเลยนะช่วยกันทำงาน ในส่วนนี้ก็จะรองรับหมดเลยนะ พอมันคุณภาพมาแล้วโฟกัสต่างๆ ใช้มอเตอร์ที่ดีแล้วเนี่ย support หมดเลยนะ ตั้งแต่ตอนที่เป็นการถ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมใน เอ เก้า Mark สาม อะอันนี้สามารถคำนวณในเรื่องของ auto focus ต่างๆ ได้ดีขึ้น แล้วก็รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม รวมถึงตอนถ่ายวิดีโอด้วยนะ มีผลหมดเลยทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอด้วย เขาก็จะบอกว่ามัน support ตรงแบบว่า สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แล้วก็รวมถึง Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ เฟรม ตัวนี้ตอน tracking focus ต่างๆ เนี่ยทำได้ดีขึ้นกว่าเลนส์ gen ผ่านมาหมดแล้วฮะ เรียกว่าเลนส์ gen ใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะ จะ support เรื่อง frame rate หมดแล้วครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงโครงสร้างภายนอกมันนะ ตอนนี้ก็จะแบบเดิมๆแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็มีวงแหวน F มีคลิก มีเอ่อไม่คลิกต่างๆ มันมีหมดแล้วนะ ฟังก์ชันปุ่มฟังก์ชันต่างๆ เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเจ๋งมากๆ คือด้านล่างตรงเนี้ยมันจะมี smooth กับ tight ด้วยอะตอนที่ผมปรับไปที่ smooth เนี่ยผมจะซูมแบบค่อนข้างลื่นปื๊ดเลยนะ อันเนี้ยเขา น่าจะออกแบบมาสำหรับวิดีโอแหละแบบว่าไปใส่เกียร์ลิงต่างๆ ไปใส่แบบตัวคันโยกต่างๆเนี่ยเพื่อให้การซูมเนี่ยมันค่อนข้างเนียนนึกออกว่าเวลาถ่ายวิดีโออะไรแบบเนี้ยส่วนภาพนิ่งอ่ะเขาก็ปรับให้เป็นแบบแน่นนะแล้วก็เราก็จะจับซูมได้แบบว่าเออค่อนข้างหนึบใครที่ชอบซูมภาพนิ่งแล้วก็ซูมแบบแน่นๆซูมไปแบบนิดเดียวนะไม่อยากให้มันลื่นแบบไหลปูดปาดอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็มีให้เลือกใช้ปุ่มนี้ด้วยครับ มาถึงคำถามสำคัญหลายคนเห็นไซส์เห็นขนาดของเขาแล้วเนี่ยอยากรู้แล้วว่าน้ำหนักเป็นอย่างไรนะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ถึงหนึ่งกิโลฮะเก้าร้อยสิบแปด กรัมเท่านั้นนะ หลายคนบอกว่า เก้าร้อย กว่ากรัมทำไมยังบอกว่ามันเบาอะก็ต้องบอกว่ามันเบานะ อย่างที่บอกว่าเลนส์ซูมแบบช่วงกลางมาเลยนะ ไปทางวายด้วย แล้วยังได้ เอฟ สอง ตลอดช่วงด้วยฮะ เก้าร้อยสิบแปด กรัม ผมถือว่าเบาเลย ตรงนี้คือถือได้ตัวเดียวจบ ตัวเดียวไปต่างประเทศได้เลยทำไมถาบอกว่าเบานะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Canon อ่าต้องอ้างอิงไปที่ Canon อีกแล้วฮะ Canon ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง ตัวนั้นนะ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ กรัม โอ้โห เรียกว่าต่างกันครึ่งโลประมาณนี้ได้เลยนะ ก็ถึงว่าตัวเนี้ยมันเบาลงนะ แต่ว่า Quality ของตัวนี้กับ Quality ของตัว Canon จะเป็นยังไงอะติดตามได้เร็วๆนี้นะ ผมจะทำรีวิวเทียบกันอีกทีว่ามิลต่อมิล F ต่อ F ไปเลยว่าคุณภาพมันสูสีกันขนาดไหนอะแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ที่อยู่ในมือผม ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง ของ Sony ถือว่าน่าใช้ ส่วนราคาเป็นอย่างไรฮะ ตัวนี้บอกเลยว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะแสนนิดๆ ก็ถือว่ามันก็ยังจับต้องได้อยู่ดี เพราะว่าเลนส์ทุกวันนี้มันแบบประมาณแบบ แปดเก้าหมื่นอะไรอย่างนี้แล้วอะก็ถือว่าราคาเปิดมาค่อนข้างดีอ่ะสำหรับเลนส์ตัวที่มันเป็นแบบพิเศษ unique ทั้งช่วงซูมแล้วก็ช่วง F ต่างๆ ที่เขาได้ เอฟ สอง ตลอดช่วงแบบนี้ คุณผู้ชมล่ะครับ รู้สึกว่าตัวนี้น่าซื้อหรือเปล่าฮะ ตอนนี้อาจจะมีเลนส์ตัวเริ่มอยู่นะ ถ้าอยากจะอัปเกรดเป็นตัวแบบโหดๆนะ ที่คุณภาพมาเต็มๆ แล้วก็ได้ F ที่มันแบบว่ากว้างๆด้วยนะ เพราะผมบอกเลยว่าสำหรับผมแล้วนะ ถ้าอยากได้หลังที่มันละลายเนี่ย สองจุดแปด เนี่ยมันยังไม่พอไม่สะใจนะ แต่พอคุณลอง เอฟ สอง แล้วคุณเปิด เอฟ สอง แล้วเนี่ย เออความละลายหลังต่างๆเนี่ยผมถือว่าโอเคละพอใจละ เพราะนั้นเนี่ยมันเหมือนเลย สองจุดแปด ลงมาเป็น เอฟ สอง เนี่ย ตรงนี้น่าสนใจมากฮะ หลายคนอาจจะขายเลนส์ fix ทิ้งหมดเลยหรือเปล่า ซื้อเลนส์ตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่า มาว่ากันนะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราทีมงาน FOTOFILE ด้วยฮะ แล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ